โอ้ยอยู่ตรงไหนกันนี่มองไม่เห็นคนเลยดิ
ที่ได้พูดเท่า คือเรื่องอยู่ว่าเปลี่ยน อันโยนก่อนได้หรอพี่ไปสิบนาทีก่อนพอเย่เมื่อยหลาย
ขอรอบที่สามด้วย
เมื่อย
มึงก็ขอมึงขากูยังไม่ได้ซ่อมพีบอยู่
เมื่อย เมื่อยเมื่อยตอนขึ้นเรือ
ครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ปีนี้จากที่เคยอาบน้ำตกทุกปี ปีนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาอาบน้ำอะไรเนี่ย
สบายใจ
น้ำเขื่อน
โอ้ โอ้โหหลายมองเลย
โอ้ใช่
อาสบู่แม่เป็นทูหำเนี่ยนี่
ไม่เนี่ยสบู่มีอยู่
เอ้ย
สบู่มาดิเพราะว่ามันต้องครบสุดตัวปีหนึ่งต้องอาบน้ำเด้
โอ้อาบน้ำพี่เลยเถื่อสบายใจ
เออ มีแบบ โอ้ยแสบหลังนี่ โอ้ยเจ็บหลัง เอาละครับโอ้ย
ยันอายบ่ฮักยันอายบ่
บอจ้า
เมื่อยแล้ว
ไปมาแล้วลา อร่อย
ทำกันได้แล้วห้อง ขอสบู่เลยครับ
อะไร ของสบู่
มา อะ
โอ้ยขา
โอ้ใส่ของมือสองก็เป็นได้ ขออนุญาตนะครับ
อย่าแน่มาทางผีเด้อผู้ใดบ่ทัน
เออ
ใส่ของมือสองมาเป็นใส่มือสามมือสี่ไปโหลดบ่จังถนัด
โอ้ยขาสั่
เอาอาบน้ำมา
มันนี่คือแหล่ใช่ไหมบ้าน
ไป หนาว โอ้ยจะเล่นแบบ ครับมานะครับอาบน้ำกัน
ที่ตั้งชื่อว่าจังไดก่อนลงลง YouTube
นี่ไม่นะ
เออสิ ดีเบิ่งเลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวเจอกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม นะครับ
เออปีใหม่ประสิทธิ์โฆษณา
ก็ไปดูได้นะครับเพราะว่าเราอัปโหลดทุกปี
สบายใจ
ครับ
ผมนักคุณ
ปีนี้พิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะ มีแบบ
ฮะ
เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ คือยัง
ของหัวหน้าเพิ่น ของอาเจ้าอยู่ไส
ตอนนี้สบู่เข้าตา
โอ้ยของอาเจ้าเอามาเพิ่นติ เอออันนี้เจ้าตัว
<laughs> พ่อเราบอกครับ
เอาเดี๋ยวอาบน้ำ
อยากครับพ่อ
เอาอีกอ่ะ
โทแมนโทแมน
อันนี้ขแมวแน่ เอ้ย มอเป็นชีดแพ็กกันนะวันแพ็กกันนะ
โอ้ย
ชีดแพ็กมันหกมันหกสิ น่า สบายใจ
น้าต้นเทศได้อยู่บ่
ไว้แล้วได้โยแต่มันสิเศร้าหาฟังมาพอ
ลงผิด
ยันตกใจมันสิลงติดนะ
มาผมมีก็มีเก่งน้ำด้วย
มิเชอร์โอ้ เชอร์ไปนั่งคอรอบนึงไงเนาะ นั่งนาบ่มิเชอร์ ฮะ มิเชอร์นั่งกลางนั่งหน้า โอ้นั่งกลาง
นั่งหนา
โอ้มีนั่งหน้าเออ อีตีบ่ได้ไปซ้ำสมหนาแน่นอน หัวเสือเออมาใส่
เออ ก็ครบถ้วนนะครับปีนี้ ไม่ไหวขอเลย ครบถ้วนครับ อาบน้ำ
เขาว่าลง
ครบถ้วนปีนี้ขี้โคลนใหญ่เนาะ ก็กินเหล้าด้วยครับ
จะได้ขับว่าไกลๆเด้ มาไกลๆไปใช่เลย มีมีกินแล้วว่าไกลๆเลย
โอ้คนแน่แล้วไปหาเปลี่ยนผ้า
เอามันขึ้น
ไปขึ้นน่วงก็ได้ตื้นๆหน่อยไป มามามา ถึงเมื่อ
อันนี้มาเทียบกันดูดิหลัง
เออแม่นไปเด้อไปเด้อ ว่าพากันเมื่อได้หน่อยมึงสาวว่า เอ้ยกลับบ้านนะลูกคนสั่น มันเราอย่างนี้หนูยังไม่อยากกลับ ไปไหว้พระกับแม่ คือทำไมถึงมาเออเมื่อ เอ้ยกลับบ้านนะลูกกลับบ้านนะลูก ที่มาไหนน้อยหนึ่งเห็นตึกอยู่ มา
เหนื่อยไหมหนุกไหมน้องภูมิ
อิ่มท้อง
เป็นไงครับทริปปีนี้
สนุกค่ะสนุกมาก
อันนี้ก็คือสุดท้าย
สมาชิกเยอะ
จุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ กล่าวไล่หน่อยครับก่อนปิดกล้องครับ
สบายใจ
กันหมดเลยเหรอ
ผมรักคุณ
มาพร้อมกันแล้วก่อนขึ้นรถ
ทั้งเจอผาทั้งเจอน้ำ เหนื่อยตรงอะไรอ่ะ แมงขี้ดากอ่ะ <laughs> ขึ้นแมงขี้ดากเมื่อย
เดี๋ยวจะกลับกัน
ยังไงไปด้วยกันใหม่ ครับผมก็บ่ายสามแล้วนะครับ ของวันที่หนึ่งครับก็ โอเคครับทุกอย่างเรียบร้อยทุกคนโอเค วันนี้สนุกครับคลิปนี้ก็สนุกก็เดี๋ยวนี่ก็คง ปิดกล้องแล้วก็พอแค่นี้วันนี้สำหรับปีนี้โอกาสหน้าปีหน้า เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนส่วนวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ มีความสุขมากๆครับปีใหม่ครับโชคดีครับ